เอาละครับผม นี่ครับนานะ วันนี้ก็พามาหาเห็ดนะครับ เรามาดูกัน
ติดตามผลงานหน่อย
นี่ขวดแดงๆ
ไม่
นี่ นี่ครับ นี่นี่
คุยให้ดูก่อนนะมั่ง
นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม กำลังได้นะครับลูกหลัก นี่นะครับ
2 โล 3 โล 4 โล 5 โล
นี่ครับ
ค่อยๆเจอ
เจอเรื่อยๆครับ นี่ครับ
พอได้แคะเล่นไป
นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องค่อยๆหานะครับผม
เยอะ หายิ่งเจอ
นี่ครับ แตกเพียบเลยครับ นี่ครับ
นู่นไก่นู้นก็มี
นี่ครับ ดินแตกเพียบเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ
อันนี้ข้องคนเล็กข้อง ไม่ใช่ไปเก็บก้นหลานเขา
นี่ครับ ของแท้ครับผม ข้างในนู้นอีกครับ นู่นครับ
ถางก่อนถางก่อนเดี๋ยวให้ดูใหม่
ขาวๆครับ นี่ ยอดเลย
ขอเป็นลูกช้าง
นี่ครับผม พอได้อยู่ครับเห็ด นี่ครับ สวยมาก สวยอยู่ครับ ดูครับ เยอะอยู่
อันนี้ได้ ของแท้ครับอันนี้
<laughs> ของแท้ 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 นี่ครับ
หวานเจี๊ยบ
ภาพเห็ดก็ยัง โอเคอยู่นะครับ ลูกหลักสวยๆเลย
นี่เหยียบแล้วมั้งเนี่ย
สวยจัดเลย
ฮะ
<laughs> ไม่น่าเหลือ
น่าจะเหยียบดูรอยตีนแล้ว
<laughs>
มันจะพังไปทับเห็ดเลย
เอาอีกแล้วครับท่าน เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
รอ
ดูโฉมหน้านะครับผม
ครับเห็ด
นี่ครับ นี่ครับ เห็ดครับเห็ด นั่นนะ เห็ดครับเห็ด
หนาม โอ้ไปทับเห็ดเลย
เห็ดครับเห็ด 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 นู่นครับ อยู่นู่นครับ นู่นก็มีครับ ฮะ ข่าวว่าเจอนะ เยอะป่ะ จริงมั้ยน่ะ โอ้ย สุดยอดครับ อลังการงานสร้าง โอ้โห ยอดเลย ไหนขาว อยู่ตรงไหน นี่ครับ ขาวเจออีกแล้วครับ ยอดเลยครับ อลังการงานสร้าง โอ้โห
ฮะ เออ
มางี้มางี้ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ดูการงัดสร้าง
ช่างภาพมาเอง
โอ้โหสุดยอดมาก อันนี้ยังสู้ร้านผมไม่ได้ครับ อันนี้เขาเรียกน้ำย่อยครับผม
เรียกน้ำย่อยนะ
นี่น้ำย่อยครับ
ค่อยๆเรียกไปเฮ้ยเจอบ่อยๆฮะ
นี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับเห็ดสวยๆ นี่ครับคนเจอครับ ตี <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วสุดยอดครับ จริงครับผมหมานจัด นี่ครับร้านหนึ่ง ไปครับ เราไปดูเห็ดกัน โอ้โห2 ล้านติดเลยครับ ยอดมาก ขอบคุณหลายๆครับโอ้โห ผมบอกว่าสโกย ยอดจริง นี่ครับผม โอ้โหหายเหนื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับเห็ด นี่ครับ ยอดจริงครับ นี่ครับผม โอ้โหหมานคักครับผม นี่ครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับ สุดยอดครับผม นู่นครับลานไปนู่นครับนู่นครับ โอ้โห ลานนี้สะใจมากครับนี่ ลูกหลักแค่นี้เลยครับ นี่ครับ เป็นไงครับ แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ช็อตเด็ด
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วนี่
นู่นนะตรงนู้นเลย
นู่นครับไปนู่นเลย ดูสินะโอ้โหเยอะจริงๆครับ
บุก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 อ้อมประเทศเลย
แจ๋วจัด เหยียบบ้างหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ครับมานี่เลยครับผมนี่ เกาะหนึ่งครับ อ้าวทำอะไรนะลุง
โอ้ย
<laughs>
กำลังทำดู แหม
ดูครับลูกหลักก็มีนะครับ นี่ครับลูกหลัก นี่ครับนี่ครับกระตงครับโน่นครับลูกหลักครับโน่นครับ โน่นครับบานครับโอ้มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ
รุ่นโอะโอะเลยค่ะ
แจ๋วแจ๋ว อ้าวทำอะไรกันเนี่ย
นิดๆหน่อยๆ
โอ้โห ดูครับดู
เล่นโอ้โอ้คืออะไร
ดูดูดู เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นโอะโอะ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอะโอะ
โอ้ย ชื่นใจ สุดยอดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวยายท้องหมั่นไส้อ่ะเลย
<laughs>
เจอแต่โอโอเนี่ย
ดูนะครับ ดูวิธีการ เอาเห็ดนะครับ
โอโอ
โอ้โอ้อีกแล้ว ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับพี่ ค่อยๆแคะได้ไหมครับ
เดี๋ยวโดน
<laughs>
พูดอีกสิ
โอ้โหนู่นครับเป็นยังไง ดูไส้เต็มตราไง
งูกู
ร่วงใส่ของที่
ลูกน้อยๆมันก็มีดอกเล็กๆ
ดูสิครับ สวยจริงๆ
โอ้ค่อยๆแคะเล่นกันไป โอ้หน่อเล็กๆก็ยังมีเลยนะโน้
ดูหน้าคนแคะนะครับ
เฮ้ยคนใหญ่จะโอะอีกแล้วเฮ้ย
ตั้งใจมาก
โอ้โห
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
มันห่างไกลนะพี่นะเจ็บเลยให้มันถีบวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเอ่ยลุ้นกัน
ต้องบอกมา
นี่ไงครับขึ้นมาแล้ว
เห็นห่างหลายก็ให้ถีบวันนี้
สั่นเลย
ใหญ่ด้วย แม่มันนั่นเดินไกลหลาย
โน
โอ้โห
มีโอะโอะ
โอ้โอ้
โอ้โอ้ด้วยเอาที่ไหน
ด้วย
แจ๋ว
มีก็เกลว
สุดยอดจริงครับ
กลับไปมึงบอกยายทองรีบดูโพสต์เลยด้วย
หมานจัด